คือแกล้งสนุกนะแต่ว่าเรากลัวนะ <laughs> กิ้งกืออะนึกออกไหมกิ้งกือมันชอบไปอยู่ตามบนขึ้นเวลาน้ำท่วมมันขึ้นต้นไม้หมดเลยอะขึ้นไปอยู่บนต้นมะม่วงต้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็สงสารมันนะเราก็กลัวมันไงมันก็ขดอยู่เนี่ยเป็นวงกลมอะอยู่ตามกิ่งตามอะไรอย่างเงี้ยไอ้พี่ชายก็พายเรือเข้าไปอะพี่ก็ แหย่เข้าไปในที่มีกิ้งกืออะไอ้เราก็ไม่กล้านั่งอยู่ในเรือเราโดดลงมาเลยอะอันนี้ก็เป็นเรื่องแบบ <chuckles> สมัยเด็กๆอะนะ <chuckles> เจ็บมาเยอะอะ ความกลัวคนเรามันไม่ปราณีใครนะกลัวกิ้งกือมากเลยกิ้งกือหนึ่งตุ๊กแกหนึ่ง อืม กลัวมากเลยอะ <chuckles> สมัยนี้น้ำท่วมกันก็โอ้น้ำท่วมกันก็บ่นนะบ่นแต่สมัยก่อนตอนอยู่บ้านฝั่งนู้นน่ะ น้ำท่วมเป็นว่าเล่นน่ะน้ำท่วมเป็นว่าเล่นน่ะน้ำท่วมแบบเป็นเดือนเดือนน่ะเดือนสองเดือนน่ะ น้ำท่วมเชื่อไหมท่วมในบ้านน่ะบ้านชั้นล่างอ่ะ ท่วมขึ้นมาครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วปลั๊กไฟมันก็จะอยู่ตรงนี้นี่ปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ พี่สาวก็เดินท่องน้ำจ่อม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 เสียบไฟเสียบไฟหุงข้าวอะไรเงี้ยยังมันนึกในใจนะพี่สาวมาคุยกันนะเฮ้ยสมัยก่อนฉันยังไงวะเนี่ยฉันหุงข้าวฉันก็เดินเดินเสียบไฟจ่อมจ่อมจ่อมอยู่ในน้ำอ่ะตัวอยู่ในน้ำเนี่ยตัวอยู่ในน้ำมันยืนอยู่ในน้ำอ่ะ ใช่ไหมน้ำมันท่วมแค่นี้ใช่ไหม น้ำท่วมแค่นี้พี่สาวก็ยืนอยู่กับพื้นเนี่ยแล้วปลั๊กมันก็อยู่ตรงนี้พี่สาวก็ซาวข้าวซาวเครื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วหุงข้าวเสร็จแล้วก็เสียบเสียบ ทำอย่างนั้นนะสมัยก่อนสมัยนี้คงไม่ได้ว่าสมัยนี้ฉันไม่คงไม่กล้าสมัยก่อนทำไมทำไม่ได้ไม่รู้เนาะ ก็ทำกันไม่กลัวเหมือนกับพี่ชายช็อตปลาน่ะเออลงเรือไปแล้วก็ช็อตปลาแล้วก็มีคนลากสายอะแล้วส่งไปเนี่ยแล้วก็ช็อตช็อตช็อตนะตายแล้วถ้าเกิดไฟมันดูดขึ้นแบบ ถ้าเกิดไอ้ที่ช็อตอะไอ้ สายไฟมันตกน้ำทำยังไงตอนนั้นเรายังเด็กเราก็สนุกสนานดูเขาช็อตปลาอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นตอนนี้นะรับไม่ได้จริงๆเพราะว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่รับไม่ได้ตอนนั้นตอนเด็กมันไม่รู้เรื่องไงมันก็ไม่คิดอะไรไงมาคิดย้อนหลังโอ้โหตายแล้วเนี่ยอันตรายหนึ่งแล้วช็อตปลาหนึ่งรับไม่ได้จริงๆนะฆ่ามันทีละเยอะเลยอะ จนผู้ใหญ่บ้านนะก็มาบอกอะตอนหลังก็เลยหยุดกันไงยังนึกในใจตอนนั้นยังคิดนะผู้ใหญ่บ้านอะไรมาเนี่ย มาเป็นปรปักษ์อะไรกับบ้านเราว่าแท้ๆไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นปรปักษ์ เขามาบอกแม่ เราคิดไงพี่ชายอะไรก็คิดเหมือนนึกโกรธในใจไงจะช็อตปลาเกี่ยวอะไรกับผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่ไงมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่บ้านต้องเตือนไงใช่ไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ ถึงผู้ใหญ่ถึงไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านนะคนดีๆก็ต้องเตือนแล้วล่ะทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ไม่ถึงกับชีวิตเนี่ยเขาก็ห้าม ห้ามช็อตปลาใช่ไหม เล่าให้ฟังอ่ะเรื่องนั้นก็ไม่ชอบไม่ชอบตอนนั้นเด็กๆไม่รู้ไงตอนนี้มาคิดไม่ชอบทั้งหมดอ่ะทั้งช็อตปลาทั้งฆ่าสัตว์นะไม่ชอบเลยรับไม่ได้ ที่บ้านทำอะไรหำๆก็มีแต่พี่ชายผู้ชายไงมีแต่ผู้ชายไง ถามว่าปลอดภัยไหมมันปลอดภัยนะไม่มีใครมาทำอะไรเราได้เลยไม่มีใครถึงตัวนะ เคยมีคนเหมือนกันนะพี่ชายเตะสลบเลยอะมาตอนคืน <laughs> มึงมาทำไมเตะสลบเลยมาเคาะเคาะเรียกอะพี่ชายเดินออกมาลงมามึงมาทำไม เตะคางสลบเลยสลบคานั่นเลยแต่เขาไม่ได้เอาเรื่องอะไรใช่ไหม เขาไม่ได้เอาเรื่องอะไรเพราะว่ามาบ้านอะไร อันนี้เรื่องจริงเลยนะ <laughs> สลบเลยอ่ะ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ควรไปทำเขาหรอกก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมมีอะไรคุยกันได้ไงคือไม่ชอบไงคือ คล้ายๆลูกคมไงมาหาน้องอะไรเงี้ยดึกๆดื่นๆอะไรเงี้ยมาเรียก แล้วตอนต่อจากนั้นก็ไม่ได้คบกันอีกเลยไงเพราะว่า พอพี่ชายไปเตะสลบมันมองหน้ากันไม่ติดไง แล้วเขาก็ไปแต่งงาน <laughs> นั่นน่ะ <laughs> เล่าให้ฟังนะคะ อันนี้ขอปิด stream ก่อนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะที่อยู่นั่งอยู่นะคะอีก27ท่านยังอยู่ขอบคุณนะคะขอบคุณจากใจเลยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านเลยนะขอบคุณน้องไลลี ขอบคุณ ขอบคุณทั้งหมด มันทำไมชอบมามืดนะไม่เข้า